สวัสดีจ้า มาพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องบุ้งกี๋สวยอย่างแรงค่ะ เราไม่ได้ลงคลิปแบบคลิปยาวอย่างนี้นานแล้วนะคะ เราจะมาเปิด อาชีพที่เราทำอยู่ที่พัทยานะคะ เราเปิดร้านซักรีดค่ะทุกคนนี่นะคะ นี่งานที่ลูกค้ายังไม่มาเอานะ ลูกค้ายังไม่มาเอาผ้านี่นะคะ จะประมาณนี้นะคะ ลูกค้ายังไม่มาเอาผ้า เราเปิดทำร้านซักรีดมานี่ก็ หลายปีแล้วอะ่ะ ก็ทำมานานแล้วนะคะทำมานานแล้วนะคะ ร้านที่เราอยู่ก็จะติดถนนนะคะ ติดถนนก็จะแบบ ติดถนนนะ เมื่อก่อนนี้เราทำซักผ้าหยอดเหรียญด้วย แล้วทีนี้ช่วงนี้มันมี ร้านสะดวกซักมาตีตลาด ร้านซักรีดเนาะเราก็เลยเก็บเครื่องซักผ้าออกไปหมด เมื่อก่อนมีประมาณ 6-7 ตัว รายได้เดือนหนึ่งก็โอเคอยู่ แต่ว่าช่วงนี้พอมี ร้านสะดวกซักมาเนาะคนเขาก็ไปซักตรงนู้นเราก็เลย ซักแต่ลูกค้ารายเดือนรายชิ้นของเราไปนะคะ ก็มีรายได้พอ เลี้ยงปากเลี้ยงท้องอะเนาะทุกคนเนาะก็พออยู่ได้นะคะ พอได้ค่าอาหารค่าอะไรนี่แหละ ดีกว่าอยู่เฉยๆนะคะ เพราะว่า มันก็ เราก็พอได้มีรายได้ได้ทำเนาะ ก็คือว่าเราอยากจะมาพูดในมุมของคนไทยเนาะที่ทุกคนที่ไปเที่ยวลาวแล้วก็เจอประสบการณ์ที่ไม่ดีเนาะ เราก็อยากจะมาพูด คือเรานับถือว่าเราน่าจะเป็นคนที่โชคดีมากเลยนะคะทุกคนที่เราไปเที่ยวลาวแล้วเราเจอคนลาวใจดี เราไปแบบไปกับลูกสาว2คน เจอคนลาวใจดีไม่มีประสบการณ์นี่เพิ่งเราดูคลิป ที่นักท่องเที่ยวไทยไปแล้วก็โดนแบบ รีดทรัพย์มาอย่าพูดว่ารีดทรัพย์เนาะมันน่าเกลียดอาจจะแบบว่า เป็นค่านู่นแบบนิดๆหน่อยๆนะคะ แต่ว่าเราก็จะรู้สึกไม่ดีว่าถ้าเราไปแบบนั้นแล้วเราเจอเราจะทำยังไง นะคะ ทุกคนเราก็อาจจะเสียความรู้สึกนิดนึงว่าเราไปเที่ยว แต่ก็ไม่อยากให้มองในภาพลบนะคะ ว่าประเทศเขานะคะ ประเทศเพื่อนบ้านเราจะไม่ดีนะคะ ทุกที่ทุกทางมีทั้งคนดีและไม่ดีนะคะ ไทยเราก็มีทั้งดีและไม่ดีมีหมดเพียงแต่ว่าเราจะไปเจอแบบไหนแค่นั้นเอง แต่ก็อยากจะแบบว่าอย่าให้ถอดใจในการที่เราจะออกไปท่องเที่ยวนะคะ ไม่ว่าจะในประเทศไทยหรือว่าในต่างประเทศเราเที่ยวได้หมดนะคะ ไปให้ถูกต้องทำทุกอย่างให้ถูกต้อง อาจจะมีดีบ้างลบบ้างแล้วก็ ให้คิดซะว่าเป็นแบบเหมือนประสบการณ์ชีวิตในการเดินทางครั้งหนึ่งของเรา ซึ่งเราก็ไปวังเวียงนะ แต่ว่าเราไม่ได้เจออะไรไม่ดีนะ เราเจอคนขับรถนำเที่ยวดี เจอคนท้องถิ่นดีแนะนำอาหารการกินเราเจอดีหมดนะคะ เราอาจจะโชคดีของเราไป แต่เราก็ยังจะไปอยู่นะคะ ทุกคนก็ มีทั้งดีไม่ได้ดีนะคะ มีดีและไม่ดีก็อย่าให้เหมารวมเลยช่วงนี้ ค่าเงินประเทศเขาซึ่ง คลิปหนึ่งเนาะน้องเมื่อวานเราดูมาแล้วเนาะน้องของประเทศเพื่อนบ้านเขาทำมาอยู่ที่700แล้ว1 บาทไทยแลกได้700แล้ว วิเราก็อยากแบบเราก็อยากจะไปเที่ยวอีกเนาะเพราะว่าเราก็แบบเนาะเราอยากไปเที่ยว แล้วก็เราหาแนวร่วมอยู่นะคะถ้าใครอยากจะไปเที่ยวกับเราเม้นเข้ามานะเราจะไปกันแบบจอยทริปเลย ไปเมืองวังเวียงนี่แหละพูดง่ายๆเลยไปวังเวียงนี่แหละ เรามีรถนำเที่ยวแล้วเราติดต่อเขาแล้วเราคุยกับเขา มีบริษัทนำเที่ยวแล้วเราคุยกับเขาแล้วเราน่าจะไปได้ง่ายๆรอบหน้าเรารู้แล้วอะว่าจะไปหลักไหนยังไงเราอาจจะเซฟเงินเราได้ ถ้าใครอยากไปด้วยนะคะเม้นเข้ามาใต้คลิปนี้ให้เราด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากแล้วแค่จะมาบอกว่า เราเปิดร้านซักรีดอยู่ที่พัทยานะเราไม่ได้ทำ อาชีพอื่นเลยเราทำเปิดร้านซักรีดนะคะแล้วเราก็จะเก็บเงินไปเที่ยวอีกครั้งหนึ่งสำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ละค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ